สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ส่วนชมรถสวย อีโคคาร์นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ครับ มือเดียวป้ายแดงวิ่ง 90,000 กว่านะครับ ไม่ถึงแสนเลยครับ ลองชมลองเช็คนะครับ คันนี้ 175,000 บาทนะครับ MITSUBISHI MIRAGE นะครับ ปี 2012 เกียร์ธรรมดานะครับ ลองชมลองเช็คนะครับสำหรับใครที่หารถประหยัดเน้นใช้งานนะครับ ตัวนี้ 175,000 บาทนะครับ มือเดียวสวยๆ สมบูรณ์นะครับ เข้าสู่ทุกระยะนะครับ เช็คให้ทุกระบบนะครับ ใช้งานได้เลยครับ คันนี้สภาพสวยๆ ใครที่กำลังเล็งหา อีโคคาร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ Center Lock Airbag นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย สวยสมบูรณ์นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ไมล์แท้นะครับ พาไปเช็คศูนย์ได้เลยครับ ใครที่ชอบและกำลังเล็งหารถไปใช้งานนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ ได้รถปี 12 นะครับ ก็เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้สำหรับรุ่นนี้ก็ครับอะไหล่เยอะครับ ดูแลไม่แพงครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในมิราจขับนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะ แล้วก็เอามาแต่งก็มีนะครับ หรือจะใช้ธรรมดาก็ได้นะครับ คันนี้สภาพสีนะครับ เก็บสีมาให้รอบคันนะครับ ใช้ประกันเก็บไปเรียบร้อยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สีขาวเงาสวยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ช่วงล่างเช็คให้แล้วครับ ใช้งานได้ยาวคุ้มสุดๆครับสำหรับรุ่นนี้ก็ประหยัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นอีโคคาร์และเป็นเกียร์ธรรมดายิ่งประหยัดและใช้งานง่ายครับ ดูแลสบาย ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ ถ้าเน้นเป็นอีโคคาร์กระทัดรัดหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ลองชมแล้วไปดูรถได้นะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ ใครสนใจเน้นโทรเจรจานะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและพร้อมอยากได้ไปใช้งานนะครับ สามารถจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวรถหายนะครับ ผมรับประกันว่ารถถึงบ้านแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพ1ใน100นะครับ วิ่งไม่ถึงแสน รับประกันได้เลยครับว่าเนียนสมบูรณ์แน่นอนครับ หาไว้ใช้งานก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้คัดสภาพมาแล้วนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ใช้งานได้ยาวๆครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถทดลองขับนะครับ จะเปรียบเป็นราคามอเตอร์ไซค์ระดับคันรุ่นใหม่ๆก็ได้นะครับ แสนกว่าๆนี่มีเยอะเลยครับ คันนี้ปลอดภัยกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ชอบลองชมลองเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์ไว้ใช้งานเดินทางกันได้ 2 คน 3 คน 4 คนไปได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคันนี้เป็นภายในเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ เม็ดอาร์คครบขอบครบตะเข็บครบครับ ลองชมไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สวยเนียนหาไว้ใช้งานเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับรถคัดสภาพนะครับการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าเราโกหกหมกเม็ดนะครับ ซื้อคืนเลยครับ รับประกันว่าคันนี้ของจริงครับ สวยสมบูรณ์เนียนตาแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ครับ